รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ เป็นประจำทุกคืนวันอาทิตย์แบบนี้เวลา 5 ทุ่มครึ่งทางโมเดิร์นไนน์ทีวีนะครับ เจอกับรายการ The IDOL คนบันดาลใจ และในตอนนี้เรานำเสนอตอนที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจไทยสร้างสรรค์อยู่แหละครับ เป็นแบบนี้มาหลายสัปดาห์แล้ว เนื่องด้วยนโยบายของรัฐบาลในตอนนี้แหละครับ ที่อยากจะผลักดันให้เศรษฐกิจไทยนั้น เติบโตไปในทิศทางข้างหน้าด้วยความคิดสร้างสรรค์ เราก็เลยมีโอกาสได้ร่วมกับทางกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์ที่อยากจะผลักดันให้คุณผู้ชมนั้น มีโอกาสได้ดู 17 บุคคลที่น่าจะเอามาเป็นแบบอย่างจากทั้งหมด 15 อุตสาหกรรมสร้างสรรค์ด้วยกันครับ หนึ่งในนั้นที่เราจะนำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูในวันนี้เป็นสถาปนิกผู้หนึ่งที่ไม่ธรรมดาเลยแหละครับ สถาปนิกผู้นี้สามารถเนรมิตของบางสิ่งบางอย่างที่ไม่มีค่า หรือถึงขั้นเรียกว่าขยะในสายตาของคุณผู้ชมทั่วไปนะครับ ให้กลายเป็นสินค้าจากทางบริษัทของเขา และยังสามารถส่งออกไปยังต่างประเทศได้อีกด้วยนะครับ เขาทำได้อย่างไรไปชมชีวิตที่น่าสนใจของดร.สิงห์ อินทรชูโตกันเลยครับ สนับสนุนโดยกรมทรัพย์สินทางปัญญา เมืองไทย เมืองนักคิด สายการบินแอร์เอเชีย
พอเห็นเศษแล้วก็เลยไม่มองว่าไอ้เศษนี้มันไม่มีโอกาส ผมมองเศษแล้วมันว่ามันน่าจะมีโอกาสว่าเป็นอะไรได้อีก ผมเป็นนักออกแบบ ผมใช้ความคิดเริ่มสร้างสรรค์มาเปลี่ยนเศษให้เป็นของที่จากที่เขาไม่ชอบเปลี่ยนให้กลายเป็นของสวยงาม นี่คือสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันเท่จังเลยว่าการรีไซเคิลไม่ใช่แย่ลงเสมอไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์สิงห์นะฮะ ดร.สิงห์ อินทรชูโต ซึ่งอาจารย์เป็นสถาปนิกที่สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ก่อนอื่นต้องถามอาจารย์หน่อยครับว่าไปได้ไอเดียนี้มาจากไหนฮะว่าเราควรจะเอาของใช้แล้วนั้นมาทำให้มันกลายเป็นของที่มีมูลค่าใหม่ได้
คือตอนที่ผมเริ่มคิดเอาเศษวัสดุกลับมาใช้เนี่ยผมไม่ได้มองว่ามันจะเป็นอะไรที่เป็นเชิงธุรกิจ
ครับ
เริ่มจากการที่ออกแบบอาคารเหมือนทั่วไปทุกอย่าง แต่ว่าผมต้องการออกแบบอาคารที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น
อ๋อ
ช่วงแรกๆก็เน้นที่การประหยัดพลังงานไฟน้ำแต่ว่าเวลาเราคุมงานก่อสร้างเนี่ยเราก็จะพบโดยปริยายว่าในงานก่อสร้างเราต้องสั่งของเข้ามา ทีนี้สั่งเข้ามาเนี่ยมากองอยู่ ตอนใช้ก็ใช้เหลือทิ้งอีกคือมันไม่หมดทั้งกองที่สั่งเข้ามาเพราะเราต้องสั่งเผื่อเอาไว้
อืม ใช่
ในขณะที่กระบวนการก่อสร้างก็เหลือเศษเล็กเศษน้อยทิ้งตลอดเวลา แล้วจะทำยังไงดี ผมก็เลยมองว่าถ้าผมเป็นนักออกแบบเนี่ยแล้วอยากให้อาคารผมเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ก็น่าที่จะเอาเศษเหล่านี้มาทำอะไรต่อ
ตอนเด็กๆนี่เคยประดิษฐ์ของอะไรเล่นไหมครับ
<laughs> ตอนเด็กๆจริงๆแล้วผมเป็นเด็กที่ไม่เอาถ่านเลยนะก็คือว่าผมก็จะเล่นเป็นส่วนใหญ่ ที่บ้านผมเราจะมีธุรกิจ
ครับ
ปั๊มน้ำมันร้านตัดผมอะไรเงี้ยนะครับแต่ละที่ก็จะมีของที่เขาไม่ใช้แตกต่างกันเราก็จะเอาของที่เขาทิ้งไว้หลังเคาน์เตอร์บ้างหลังร้านบ้างอะไรเนี่ยเรามาต่อเป็นตุ๊กตาบ้างมาวาดเป็น
ครับ
painting บ้าง
แล้วฝันเนี่ยจริงๆแล้วอยากเป็นอาชีพไหนฮะตอนเด็กๆนี่มีฝันอยากจะทำอะไรบ้างอยาก
ตั้งแต่เด็กผมเหมือนกับรู้ลึกๆว่าผมอยากเป็นสถาปนิกอยู่แล้วไม่เคยคิดว่าจะมีอาชีพอื่นในชีวิต
โดยที่ ตัดสินใจจะไป entrance เข้าที่ไหนครับ
ตอนนั้นเนี่ยผู้ใหญ่คงทราบครับว่าถ้าผม entrance เนี่ยคงไม่สามารถจะ en ติดได้
ทำไมอ่ะขนาดนั้นเลยเหรอครับ
<laughs> เพราะเกรดผมล่อแร่มาต้องมีการสอบซ่อมอยู่เรื่อยๆเขาถามว่าทำไมผมไม่ชอบที่จะเรียน
อืม
ผมรู้สึกว่ามันอึดอัด
ครับ
เพราะว่าผมไม่สามารถจะอยู่ในกรอบของสิ่งที่คนอื่นจะบอกว่านี่คือถูกนี่คือผิดได้ตลอดเวลามันมีที่ไหนไหมที่ผมควรจะไปแล้วรู้สึกว่าผมได้ตัดสินใจเองเลยถูกส่งไปอยู่ที่วอชิงตัน state ครับไปอยู่ในหุบเขา
ไปอยู่ที่สหรัฐอเมริกา
ใช่ครับมีแต่ป่าแต่เขาลำธาร รู้สึกว่าโอ้ได้ไปที่ใหม่ได้ไปเที่ยวแต่ลืมอย่างหนึ่งครับ
ลืมว่า
ลืมว่าพูดภาษาอังกฤษไม่เป็น ผมก็ต้องไปเรียนวิชาที่ไม่เกี่ยวกับภาษาเช่นไม่เรียนประวัติศาสตร์ไม่เรียนการเขียนผมก็เลยต้องเริ่มเรียนฟิสิกส์เคมีชีวะเลขแต่ที่เคยได้ด็อกได้
โอ้โหนี่ภาษา
F ผมกลับกลายเป็นคนที่ไปติวคนอื่นผมเลยว่าอุ้ยผมไม่ได้โง่นี่
โอ้
เราก็พอจะมีสมองของเขาเหมือนกันเริ่มมีกำลังใจว่าเราน่าจะโอเค
ก็ตั้งใจไว้อยู่แล้วว่าเดิมทีอยากจะเข้าสถาปัตย์พอเรียนจบก็เข้าสถาปัตย์เลยป่ะครับ
ใช่ครับใช่แล้วก็ตื่นเต้น
แล้วเป็นไงครับเป็นอย่างที่ฝันไว้ไหมครับ
เป็นอย่างที่ฝันไว้
ฝ
คือัได้
นไว้ว่าไงเอาเดิมทีก่อนว่าฝันไว้ว่า
คือผมมองว่าสถาปัตยกรรมเนี่ยเราคงจะได้ทำได้สร้างได้เขียนได้คิดด้วยตัวเราเองผมมันสนุกมากตอนจบก็ฝึกงานจริงแล้วผมฝึกงานตั้งแต่ปี4นะครับปี 3ปี4คือตอนนั้นเนี่ยอยากจะหารายได้พิเศษเพื่อนๆก็ไปเสิร์ฟอาหารกันใช่ไหมร้านอาหารแต่ผมรู้สึกว่ามันเอาไปใส่ในเรซูเม่ไม่ได้เพราะเวลาผมฝึกงานก็เลยฝึกงานที่ว่าผมคุมงานก่อสร้าง
ที่ ครับ ครับแล้วตรงนั้นทำให้เราได้ประสบการณ์อะไรเยอะขึ้นไหมครับ
ประสบการณ์มากเลยและได้เรียนรู้เยอะมากเลยว่าจริงๆแล้วผู้รับเหมาเมืองไทยเนี่ยที่บอกว่าเลวร้ายทั้งหลายเนี่ยฝรั่งก็เป็นเหมือนกัน
ยังไงฮะ
คือตอนนั้นผมไปคุมงานคุกก่อสร้างคุก
ครับ
ซึ่งทุกอย่างมันต้องกันคนหนีใช่ไหมครับทีนี้ก็มีผนังหนึ่งระหว่างคนติดคุกกับญาติคือคอนกรีตต้องเสริมเหล็กใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
และแถมเวลาเขามัดเหล็กเนี่ยมันใช้ลวดใช่ไหมครับใช้ลวดมัดเหล็ก
ครับ ใช่ใช่
ที่ผมเห็นเขาใช้ดักเทปไปผูกเหล็กผมก็เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยถ้าตรงนั้นผูกเหล็กแบบนั้นถ้าเทปูนลงไปเนี่ยมันต้องมีช่องว่าง
ผูกเหล็กผูกเหล็ก อ่า อ่า
ในเทปที่ไม่โดนปูนมันจะ
ครับ ทำให้หลวมอ่า
ไม่แข็งแรงจะหลวม
ครับ
ผมก็เลยรีบกลับไปหา หัวหน้าผมบอกว่าเอ๊ะเดี๋ยวนี้เขาผูกเหล็กด้วย duct tape ได้ด้วยเหรอ ก็เลยต้องทุบผนังดูกันก็เป็นความรู้เลยว่าโอ้โหฝรั่งนี่มักง่ายน่าดูเลย
อ่า นี่ก็คือเป็นประสบการณ์
ประสบการณ์แล้วก็
ที่เกิดจากการฝึกงาน
ใช่ครับ ตอนที่เริ่มเก็บเศษวัสดุมาทำผลิตภัณฑ์เนี่ยไม่มีใครให้ความสนใจคือรูปร่างหน้าตาแตกต่างของคนอื่นมากโชคดีนะไม่ได้บอกใครว่าจบด็อกเตอร์มา